นี่เฮามาลองเฮ็ดหอยทอด แบบง่ายๆเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ วัตถุดิบมีไข่ไก่ครับสองฟองแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็หอยครับ แล้วก็ผักชีต้นหอมหั่นแล้วครับ แป้งทอดกรอบครับ แป้งข้าวเจ้าครับ แล้วก็ผงฟูแล้วก็น้ำเปล่าครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาผสมแป้งกันครับใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าครับ แล้วก็ผงฟูครับ แล้วก็ตีตีมันเข้ากันครับ จากนั้นเราก็น้ำเปล่าครับเดี๋ยวตวงอะไรครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตีให้มันแตกครับ เราก็ใส่ซอสหอยจักหน่อยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับจักหน่อยครับ พริกไทยครับ ใส่รสดีจักหน่อยครับ แล้วก็ตีมันแตกเลยครับ เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะเอาหอยแมงภู่มาใส่เลยครับ จากนั้นเราก็เอาหอยแมงภู่ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ประมาณครึ่งถ้วยครับ เราก็ตีให้มันแตกแตกแตกครับ เดี๋ยวเราก็สิไปทอดครับ ไปเราก็มาทอดเลยครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยครับ เดี๋ยวถ่ายกระทะมันเดือดก่อนครับ ตัวต่อไปเราก็ตักหอยที่เราเฮ็ดมาใส่เลยครับ ทุบไข่ใส่ครับ ตีไข่มันแตกครับ เขาก็ซอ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 ข้างข้างออกครับบ่ให้มันติดครับ เดี๋ยวเขาก็พลิกครับ เขาก็เอาไว้ข้างๆครับขั้นตอนต่อไปเขาก็จะมาผัดถั่วงอกครับ ใส่ถั่วงไปเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ สักหน่อยครับ เขาก็ผัดผัดผัดขึ้นเข้ากันครับ ตามด้วยผักชีต้นหอมครับโรยครับ เขาก็ผัดเป็นที่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้ตักใส่จานครับพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปห้าแม่น้ำจิ้ม หอยทอดครับใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปเลยครับสองสองช้อนครับประมาณสองช้อนครับ ตามด้วย ซอสพริกครับ สองช้อนด้วยกันครับ คนคนคนครับมันเข้ากันครับ เสร็จแล้วครับน้ำจิ้มครับ เฮ็ดง่ายๆครับ พร้อมเสิร์ฟครับ แล้วก็ใส่ พริกไทยจักหน่อยครับ ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ